พร้อมไว้นะครับรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีเข้าสู่พิธีเปิดนะที่มนัส
ครับผม เร็วลูกเร็วคู่นี้3 ยก3 ยกก็มีคะแนนครับ ฟ้าสั่ง ดาบี้แมทวังหินทั้งคู่ครับลูกหลานวังหินทั้งแดงน้ำเงิน นี่ยกแรกทักทายกันมีวางขวาล่างแล้วก็ถีบซ้ายเอาถีบขวาคืนถีบซ้ายคืน นี่ น้ำหนักน้อยๆอาวุธมวยนี่ไม่ธรรมดาครับ ขอบคุณทีมงานทั้งแดงน้ำเงินเลย อุ้ย นี่ พลาดไม่ได้เผลอไม่ได้นะครับนี่อาวุธมวย เพชรฉายแดงน้ำเงินนี่เพชรฟ้าสั่ง เพชรฉายวันดีเกษตรนี่ น้ำเงินนี่ทีมงานของชอนินการช่างช่างนิน มีทักทายด้วยหมัดขวาตรงครับที่ลำตัวไปทีนึง เอาเร็วลุกเร็ว3 ยกนะครับไม่คิดมากไม่คิดนานออกได้ออกทำได้ทำ โอ้มีทีมสกัดครับแล้วก็หมัดขวาเติมมาเหมือนกันถีบซ้ายแล้วก็เติมขวา เพชรฟ้าสั่ง นี่คืนขวามาเหมือนกันครับเพชรฉาย ขวากับซ้ายออกพร้อมกันนะเจอกันครับ นี่เดินอัดครับทางด้านเพชรฉาย ฟ้าสั่งรอบวกรอโต้อันนี้พับในไปทีนึงเอาเร็วลูกเร็ว3 ยก3 ยก โอ้นี่แข้งซ้ายครับซ้ายจากเพชรฉาย1 2 3แล้วก็เติมฝาเลยครับหมัด1 2แล้วกันในแข้งขวาขวาทีนึง ถีบซ้ายยันครับจบยกที่1มาครับเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานทั้งแดงน้ำเงิน ไหนๆก็วางหินทั้งคู่แหละครับ โอ้มีแข้งขวามาเพชรฉายถีบซ้ายยัน ทางด้านเพชรฟ้าสั่งเอาเร็วลูกเร็วยก2แล้ว โอ้นี่มีหมัดครับจังหวะออกหมัดขวาแข้งขวาขวาอีกทีนึง แข้งซ้ายเติมครับเพชรฉาย อุ้ย แล้วก็หมัดขวาตรงครับ หมัดขวาแข้งขวาสเต็ปมวยของทางด้านเพชรฉายนี่ยกที่2ทีมงาน บอกให้เดินใกล้ๆแล้วออกอาวุธครับ มาดูทางด้านเพชรฟ้าสั่งครับ เพชรฟ้าสั่งนี่พยายามเกี่ยวล่างครับ เอาคืนด้วยขวาเหมือนกันเอาอาวุธยาวแข้งขวา มาดูว่าใครหลุดใครหลวมครับ แข้งขวาปั๊มนอกเติมไปทีหนึ่งครับ เอาเร็วลูกเร็วยกสองแล้ว ถีบซ้ายมาเจอแข้งขวาของเพชรฉาย พยายามจะเกี่ยวไม่ติดยังเดินหน้าเหมือนเดิมครับเพชรฉาย ฉายวันดีเกษตรจะออกไม่ออกเติมแข้งขวาไปทีหนึ่ง ยกสองแล้วลูก มีจังหวะ มาออกทีบซ้ายยันครับ เพชรฟ้าสั่ง ถีบซ้ายทีหนึ่ง ไม่รอ ไม่หยุดแล้วครับเพชรฉาย เดินเข้าหาแล้วก็มีหมัดขวาตรงเติมมาทีหนึ่ง ยกสองแล้ว มีสามยกลูกสามยกไม่คิดมากไม่คิดนานครับ ซ้ายกับขวาทีบซ้ายไปทีหนึ่งเจอสวนมาด้วยแข้งขวาซ้ายอีกครั้งครับจบยกที่สอง ยกที่สามยกสุด จับมือสัมผัสมือแต่เกมยังไม่จบครับต้องทำหน้าที่ยกหนึ่ง ดูว่าแดงนี่เพชรฉายวันดีเกษตรน้ำเงินนี่เพชรฟ้าสั่งชอนินการช่าง ใครคือผู้แพ้ใครคือผู้ชนะครับ เพชรทั้งคู่ โอ้สีขันบนเวทีนี่กับเพชรเก้าวพศรีสะเกษนี่กับเพชรเหมือนกัน โอ้มีวางฝามาครับ แต่ว่าจะสวนจะคืนไม่ถึงครับเพชรฟ้าสั่ง โอ้ มีหมัดกระแทกหมัดซ้ายตรงแล้วก็เติมแข้งขวา เพชรฉาย ยกสุดท้ายแล้วลูก นี่คือศึกชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านงานของดี อำเภอวังหินครับ อ้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> มันติดเสื้อกันมาแต่เวทีใหญ่ผมได้ดิผมมานี่ เอ้ยจังหวะเดินอัดเดินเติมแข้งซ้ายขวาครับ เพชรฉายจบยกสุดท้ายลูกนี่อ้าวน้ำใจครับ สุดยอดนี่คือ น้ำใจของนักมวยทั้งแดงน้ำเงินครับ เป็นกำลังใจให้ลูกเป็นกำลังใจให้นะครับและก็ชูมือไปที่ เพชรฉาย วันดีเกษตรครับฝั่งด้านมุมแดง
พี่น้องครับ